สวัสดีผู้ฟังทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับดิฉัน ลูกหวายวณิชยาและฟ้าการธิดา เรื่องหนึ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์ โดยเราเองอาจไม่รู้ตัว นั่นก็คือความคิดถึงค่ะ วันนี้เราเลยอยากยกประเด็นของความคิดถึงขึ้นมาพูด ในประเด็นที่ว่าเมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับความทุกข์ จากภาพยนตร์เรื่อง I Miss You รักฉันอย่าคิดถึงฉันค่ะ ภาพยนตร์เรื่อง I Miss You เป็นภาพยนตร์แนวรักโรแมนติกสยองขวัญ จัดฉายขึ้นในปีพุทธศักราช 2555 กำกับโดยมณฑลอารยางกูล นำแสดงโดยติ๊กเจษฎาพรผลดี สายป่านอภิญญาสกุลเจริญสุข และดีเจณัฐฐาวีรนุชทองมีค่ะ สำหรับเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้นะคะ เริ่มต้นเรื่องที่หมอบีเข้ามาทำงานเป็นหมอน้องใหม่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง และได้เจอกับหมอธนาที่เป็นหมอรุ่นพี่ ระหว่างการผ่าตัดหมอบีทำได้ไม่ค่อยดีนัก ทำให้หมอธนาต้องเข้ามาช่วย หลังจากผ่าตัดเสร็จ หมอธนาได้เข้ามาติเตือนหมอบี ทำให้หมอบีไม่เข้าใจว่าทำไมหมอธนาต้องดุเธอขนาดนั้น เธอจึงได้ถามหมอรุ่นพี่คนหนึ่ง จนได้รู้ทุกอย่างที่ทำให้หมอธนากลายเป็นคนแบบนี้ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ2 ปีก่อน เมื่อหมอธนาและหมอนกแฟนสาวของเขาที่กำลังจะแต่งงานด้วยกัน เกิดประสบอุบัติเหตุรถคว่ำกลางถนนแห่งหนึ่ง เป็นเหตุทำให้หมอนกเสียชีวิต จากเหตุการณ์ในวันนั้นทำให้หมอธนาจดจำและไม่อาจลืมได้มาจนทุกวันนี้ เขายังทำทุกอย่างที่แสดงให้เห็นว่าเขายังคิดถึงหมอนก ในทุกคืนวันอาทิตย์ เขาต้องนำช่อดอกไม้สีขาวไปวางไว้ที่ประสบอุบัติเหตุ ทุกรอบปีต้องไปนั่งที่ร้านอาหารที่เขาขอมั่นหมอนก แม้แต่กาแฟเขาต้องสั่ง2 แก้ว เพราะแก้วหนึ่งคือรสที่เขาชอบ และอีกแก้วหนึ่งคือรสที่หมอนกชอบ เขาไม่อาจปล่อยวางเธอได้เลย จึงดูว่าเป็นความเจ็บปวดในสายตาคนอื่น แม้จะมีสาวมากหน้าหลายตามาชอบก็ไม่สนใจ ทำให้เขาอยู่เป็นโสดมาตลอด ต่อมาในขณะที่หมอบีซื้อกาแฟ เธอเผอิญเห็นหมอธนาที่กำลังนั่งดื่มกาแฟอยู่คนเดียว ในขณะที่เธอเดินผ่านหมอธนาก็ได้หันมาทักทายพอดี และทั้งสองก็ได้พูดคุยกันทำให้เธอเริ่มเกิดความรู้สึกดีกับหมอธนา หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้พบปะและพูดคุยกันเรื่อยมา ในตอนหนึ่ง หมอธนาได้ชวนหมอบีไปทานข้าว และอาสาไปส่งที่บ้าน ขณะอยู่บนรถ หมอธนาพูดเป็นนัยๆว่า เขาอยากเริ่มต้นใหม่ นั่นทำให้หมอบีรู้สึกดีขึ้นไปอีก จนนานเข้า เธอกลับชอบหมอธนาขึ้นมาจริงๆ เธอจึงทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้หมอธนาลืมหมอนกให้ได้ แต่แล้วเธอก็ทำไม่สำเร็จ เพราะในตอนสุดท้ายของเรื่อง หมอธนาทนความทุกข์ทรมานไม่ไหว จึงได้ตัดสินใจทานยาฆ่าตัวตายไปตามหมอนก ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ เราใช้แนวคิด 2 แนวคิดด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแนวคิดแบบสุนทรียศาสตร์ และแนวคิดแบบวรรณกรรมกับสังคมค่ะ สำหรับแนวคิดแบบสุนทรียศาสตร์นะคะ อย่างแรกเลยนั่นก็คือชื่อตัวละครค่ะ หมอธนานั้นมีชื่อจริงว่าพันธนา ซึ่งหมายถึงการผูก การมัด การจำขัง ก็ตรงกับตัวของหมอธนาเองเลยนะคะ ที่มีการผูก การมัด การจำขังอยู่กับตัวหมอนกนั่นเองค่ะ ส่วนหมอนกมีชื่อจริงว่าการ หมายถึงเป็นที่รัก นั่นก็คือหมอนกนั้นเป็นที่รักของหมอธนานั่นเองค่ะ ส่วนฉากนะคะ ภาพยนตร์เรื่องนี้เลือกฉากหลักเป็นที่โรงพยาบาลค่ะ เนื่องจากโรงพยาบาลเป็นสังเวชนียสถานที่มีการเกิด แก่ เจ็บ ตาย โดยเฉพาะการสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นคนรัก หรือคนในครอบครัวก็ต่างสร้างความโศกเศร้าเสียใจ คนที่อยู่ได้แต่ร้องไห้ กล่าวคำพูดฉุดรั้ง ไม่ให้คนที่รักต้องจากไป โดยที่เขาเหล่านั้นอาจไม่รู้เลยว่าเป็นการสร้างความทรมานให้กับผู้ที่จากไปด้วยค่ะ เราจะพบฉากเหล่านี้หลายฉากด้วยกันในภาพยนตร์นะคะ อย่างฉากหลานสาวขอร้องให้ยายมีชีวิตต่อเพื่ออยู่กับเธอ ทั้งที่ตัวของยายเองก็บอกว่ายายแก่แล้วและอยู่ต่อแทบจะไม่ไหว ฉากที่ชายหนุ่มร้องขอให้แฟนสาวที่ประสบอุบัติเหตุมานั้นมีชีวิตรอดเพื่ออยู่กับเขา ฉากที่คุณหมอมาบอกข่าวร้ายกับญาติผู้เสียชีวิต แต่ทุกคนก็ทำใจไม่ได้ พยายามร้องขอให้คุณหมอช่วยกู้ชีวิตเขากลับคืนมา หรือแม้แต่อย่างฉากสำคัญของหมอธนากับหมอนกเอง ในขณะที่หมอธนาพยายามรักษาทุกวิถีทางเพื่อที่จะช่วยชีวิตหมอนก และพูดร้องขอให้หมอนกอย่าจากเขาไปค่ะ นอกจากนี้นะคะจะเห็นว่าหนังเรื่องนี้เลือกให้ตัวละครหลักมีอาชีพเป็นหมอ เพราะว่าอาชีพหมอน่าจะเป็นอาชีพที่เข้าใจการปล่อยวาง การไม่ยึดติด เมื่อนำมาเข้ากับบทบาทของตัวละครอย่างหมอธนา กลับตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิงค่ะ ทำให้เห็นว่าเราไม่มีทางเข้าใจจนกว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราเอง เหตุนี้จึงทำให้ตัวละครหลักที่มีอาชีพเป็นหมอ สามารถสะท้อนเรื่องราวออกมาได้อย่างลึกซึ้งทีเดียวค่ะ และสุดท้ายค่ะคือฉากประกอบค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีการปรากฏฉากประกอบฉากนี้ขึ้นมาอยู่หลายครั้งด้วยกัน นั่นก็คือฉากที่บ้านของหมอธนาเอง จะเห็นว่ามีโปสเตอร์แผ่นใหญ่รูปหมอนกติดอยู่ที่ผนังบ้าน ซึ่งมันเป็นการย้ำให้ผู้ชมเห็นว่าหมอธนายังคิดถึงหมอนกและยังยึดติดอยู่กับหมอนกมากแค่ไหนค่ะ
สำหรับผลการวิจารณ์แนววรรณกรรมกับสังคม ภาพยนตร์เรื่อง I Miss You เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับความทุกข์ พวกเราพบว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มีแนวคิดหลักที่ต้องการจะสื่อก็คือ เรื่องการปล่อยวางคนรักที่จากไปค่ะ ในภาพยนตร์ตั้งแต่เริ่มเรื่องจนจบเรื่อง เราจะเห็นพฤติกรรมที่นำไปสู่แนวคิดหลักได้ตลอดทั้งเรื่องนะคะ ซึ่งทางเราจะขอดึงฉากและบทสนทนาบางส่วนในเรื่องที่เกี่ยวข้อง มานำเสนอให้ท่านผู้ฟังได้คิดตาม และเห็นภาพไปพร้อมๆกันค่ะ ในตอนต้นเรื่องของภาพยนตร์ เราจะได้รู้ว่าหมอธนาเป็นหมอรุ่นพี่ ส่วนหมอบีกำลังฝึกหัดเป็นแพทย์ประจำบ้าน ฉากแรกที่ทำให้เราเห็นแนวคิดหลักก็คือ ฉากที่หมอบีเข้าไปซื้อกาแฟที่ร้านกาแฟของโรงพยาบาล แล้วเหลือบไปเห็นหมอธนานั่งอยู่ที่โต๊ะเพียงคนเดียว แต่มีกาแฟสองแก้ววางไว้คนละฝั่งโต๊ะ คนขายจึงได้บอกกับหมอบีว่า ลาเต้สำหรับหมอธนา อเมริกาโน่ของหมอนก ซึ่งหมอนกก็คือคนรักของหมอธนาที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปนะคะ หมอบีก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก จึงเข้าไปพูดคุยทักทายหมอธนา หมอธนาก็ได้เล่าให้หมอบีฟังว่า เขากับหมอนกนั้นชอบรสชาติกาแฟที่ไม่เหมือนกัน พวกเขามักจะเถียงกันเสมอว่าของใครอร่อยกว่ากัน และก็มักจะสลับกันดื่มคนละครึ่งแก้ว หมอธนาให้เหตุผลว่า นี่เป็นเหตุผลที่เขาดื่มกาแฟสองรสจนถึงทุกวันนี้ แต่สำหรับสายตาของคนอื่นๆ กลับมองว่าเขาสั่งมาให้หมอนก ต่อมาฉากที่2ที่ทำให้เราเห็นแนวคิดหลักนะคะ ก็คือฉากงานปาร์ตี้ต้อนรับน้องใหม่ เป็นงานปาร์ตี้ต้อนรับแพทย์รุ่นน้องนะคะ ซึ่งในงานก็มีหมอบีเข้าไปร่วมงานด้วย ในปาร์ตี้หมอธนามองเห็นหมอบีเป็นหมอนก เมื่อเขาเห็นดังนั้นนะคะ เขาก็ยิ้มออกมาอย่างมีความสุข ต่อมาฉากที่3ที่ทำให้เราเห็นแนวคิดหลักก็คือ ฉากที่หมอธนาพาหมอบีมาร้านอาหารที่เคยขอหมอนกแต่งงาน หมอธนาได้เล่าให้หมอบีฟังว่าตั้งแต่หมอนกตาย เขาก็มาที่นี่ปีละครั้ง ในฉากนี้เราจะได้เห็นการย้อนภาพอดีตที่หมอธนาขอหมอนกแต่งงาน โดยวันที่หมอธนาขอหมอนกแต่งงานนะคะ เขาก็ได้พูดว่า เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ คุณคือปาฏิหาริย์ของผม พร้อมกับนำแหวนขึ้นมาสวมให้หมอนก แล้วบอกว่าเราผูกกันแล้ว ต่อไปนี้ไม่ว่าคุณจะไปไหน ผมจะไปด้วย ถ้าวันไหนคุณรู้สึกเฉยๆ ผมจะอยู่ข้างๆคุณ แต่ถ้าคุณดีใจ ผมจะไปยืนอยู่ข้างหน้าคุณ แต่ถ้าวันไหนคุณเศร้า ผมจะขอยืนอยู่ข้างหลังคุณ ผมจะดูแลคุณให้ดีที่สุด ผมสัญญา หมอบีได้ฟังเรื่องของหมอธนา เธอก็ได้บอกกับเขาว่า เธอคิดว่าหมอนกคงไม่อยากให้หมอธนาใช้ชีวิตแบบนี้ ใช้ชีวิตยึดติดกับเธอแบบนี้ หมอธนาจึงได้ย้อนถามหมอบีไปว่า คุณคิดว่าหมอนกเขาอยากจะให้ผมลืมเขางั้นเหรอ พร้อมกับพูดเสริมว่า คนเราควรจะจดจำช่วงเวลาแห่งความสุขไว้ไม่ใช่หรือไง หมอบีจึงได้ตอบกับหมอธนาว่า ถ้าเราพยายามจะจำแต่ความสุข มันจะทำให้เราลืมความทุกข์ยากขึ้นไม่ใช่หรอ ในฉากนี้พนักงานทางร้านได้แจ้งให้หมอธนาออกไปเลื่อนรถที่จอดอยู่ หมอบีจึงแอบดูโทรศัพท์ของหมอธนา แล้วพบว่าหมอธนายังเก็บไฟล์บันทึกข้อความเสียงของหมอนก ที่หมอนกเคยฝากไว้ให้กับหมอธนาครั้นเมื่อยังมีชีวิตอยู่ ข้อความเสียงนั้นมีใจความว่า ธนา คิดอย่างนี้แล้วกัน ยิ่งนกไปสายเท่าไหร่ นกก็ยิ่งคิดถึงคุณมากเท่านั้น ต่อมาฉากที่ 4 ที่ทำให้เราเห็นแนวคิดหลักก็คือ ฉากที่หมอธนาแอบมาสูบบุหรี่อยู่ที่ดาดฟ้าของโรงพยาบาล แล้วหมอบีก็ขึ้นมาเจอหมอธนา หมอบีเธอจึงแซวหมอธนาว่าจะดีหรอ เป็นหมอแต่มาแอบสูบบุหรี่ หมอธนาจึงตั้งใจจะดับบุหรี่ แต่หมอบีก็บอกว่าไม่เป็นไร เธอชอบกลิ่นบุหรี่ เวลาได้กลิ่นแล้วทำให้เธอคิดถึงพ่อ ทั้งๆที่อยู่กับหมอบี แต่หมอธนาก็ยังไม่วายจะเล่าเรื่องของหมอนก เขาบอกกับหมอบีไปว่าหมอนกไม่ชอบกลิ่นบุหรี่ เขาเลยต้องแอบขึ้นมาสูบที่นี่บ่อยๆ ในฉากนี้จะทำให้เราเห็นว่าข้างๆหมอธนามีกาแฟวางไว้2แก้ว หมอบีเห็นดังนั้นเธอจึงพูดขึ้นมาว่า หมอธนาก็ยังพาหมอนกมาด้วยนี่คะ ต่อมาฉากที่ 5 ที่ทำให้เราเห็นแนวคิดหลักก็คือ ฉากในห้องผ่าตัดโรงพยาบาล มีเคสผู้หญิงได้รับอุบัติเหตุขับรถยนต์ชนเสาไฟฟ้า ซึ่งเคสนี้มีลักษณะคล้ายหมอนกมาก ในฉากนี้หมอธนาหลอนมากเห็นหมอนกเป็นผู้ป่วย เขาสติแตกทำการรักษาคนไข้ต่อไม่ได้ ฉากนี้นะคะคาดเดาว่าหมอธนาน่าจะมีความรู้สึกผิดต่อหมอนก ต่อมาฉากที่ 6 ที่ทำให้เราเห็นแนวคิดหลักก็คือ ฉากที่หมอบีไปหาหมอธนาตรงสถานที่ที่หมอนกเคยประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ในฉากนี้เราจะเห็นช่อดอกกุหลาบสีขาวที่หมอธนามักจะนำไปไว้ให้หมอนก การมาตามหาหมอธนาของหมอบีทำให้เธอเกือบจะโดนรถชน แต่โชคดีที่หมอธนาช่วยไว้ทัน หมอธนากล่าวกับเธอไปว่าการที่เธอมาตามหาเขา เดี๋ยวเธอก็จะมาตายเพราะเขาไปอีกคน หมอบีจึงเข้าใจได้ว่าหมอธนาคิดว่าที่หมอนกตายเป็นความผิดของเขาเอง เธอจึงถามหมอธนาว่าทำไมเขาต้องคิดแบบนั้น ทำไมต้องโทษตัวเอง ทั้งๆที่เรื่องทั้งหมดมันเป็นแค่อุบัติเหตุ ในฉากนี้นะคะ มีการย้อนภาพไปยังวันที่หมอนกเสียชีวิต ฉากนี้จะเห็นว่าหมอธนานะคะ พยายามจะช่วยชีวิตหมอนกอย่างสุดความสามารถ เขาปั๊มหัวใจหมอนกไป พร้อมกับกล่าวถ้อยคำที่บอกให้หมอนกอยู่กับเขา แต่สุดท้ายหมอนกก็จากไปค่ะ หมอบีได้ปลอบใจหมอธนาไปว่า ถึงแม้ว่าเขาจะช่วยหมอนกไม่สำเร็จ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าหมอคนอื่นจะช่วยได้ หมอธนาเองก็บอกอยู่ว่าตายก็คือตาย หมอนกได้จากไปแล้ว หมอธนาจึงตอบกลับหมอบีไปว่า ผมบอกว่าตาย แต่ไม่ได้บอกว่าจากไป หมอนกเขายังอยู่ หมอบีได้ฟังดังนั้นก็โมโห แล้วตอบกลับไปว่า หมอนกยังอยู่ แต่หมอนกอยู่แค่ในใจหมอธนาเท่านั้น ต่อมาฉากที่ 7 ที่ทำให้เราเห็นแนวคิดหลักนะคะ ก็คือฉากที่หมอบีกับหมอธนาเข้ามาดูร่างหมอนกในห้องเก็บศพอาจารย์ใหญ่ ในฉากนี้จะเห็นได้ว่าแหวนแต่งงานยังถูกสวมไว้ที่นิ้วของร่างหมอนก หมอบีเห็นดังนั้นนะคะ ก็ตกใจมาก หมอธนาจึงบอกหมอบีว่าเขาเป็นคนใส่ไว้เอง เขาคิดว่าหมอนกคงไม่อยากให้เขาถอด หมอบีจึงพูดกับเขาว่า ทีแรกเธอคิดว่าเธอจะช่วยทำให้เขาลืมหมอนกได้ แล้วเดินออกมาจากอดีต แต่นี่มันมากกว่าที่เธอคิดไว้เยอะ หมอธนาขอบคุณหมอบีที่เธอพยายามจะช่วยเขา แต่เขาคิดว่าคงไม่มีใครช่วยเขาได้ เขาบอกให้เธออย่าพยายามเลย มันไม่มีประโยชน์ ซึ่งฉากนี้หมอบีได้บอกความรู้สึกที่แท้จริงต่อหมอธนาว่าเธอชอบเขา แล้วเธอก็ถามหมอธนาว่าหมอธนาล่ะ รู้สึกยังไงกับเธอ ฉากนี้เราจะเห็นหมอธนามองไปที่ร่างของหมอนก แล้วไม่ตอบคำถามของหมอบี หมอบีจึงตะโกนใส่เขาว่า ตอนนี้เธอกับเขาอยู่ในห้องนี้กันแค่สองคน ต่อมานะคะ เป็นฉากที่ 8 เป็นฉากที่เราทำให้เราเห็นแนวคิดหลักก็คือ ฉากที่หมอธนาคุยกับรูปของหมอนก เขาบอกให้หมอนก ปล่อยเขาไป พร้อมกับพยายามแกะโปสเตอร์รูปของหมอนกออกจากผนังบ้าน เขาลังเลสักพัก สุดท้ายก็ติดกลับไปใหม่ แล้วก็พูดกับรูปของหมอนกว่า ผมขอโทษนก ผมขอโทษ ต่อมาฉากที่ 9 ที่ทำให้เราเห็นแนวคิดหลักของเรื่องนี้นะคะ ก็คือฉากที่หมอธนาไปที่ห้องเก็บศพอาจารย์ใหญ่ เพื่อคุยกับร่างของหมอนก เขาบอกกับหมอนกว่า เขารู้สึกดีกับหมอบี แต่มันไม่เหมือนกับที่รู้สึกกับหมอนก แต่เขาไม่รู้จะบอกหมอบีอย่างไร และเขาก็กล่าวต่อไปอีกนะคะว่า นกคุณก็รู้อยู่แล้วนี่ ว่ายังไงผมก็ไม่มีวันทิ้งคุณ ต่อมานะคะ ฉากที่ 10 ที่ทำให้เราเห็นแนวคิดหลักก็คือ ฉากที่หมอบีหมดสติ และฟื้นขึ้นมาในบ้านของหมอธนา เธอได้รู้เรื่องราวที่หมอนกและหมอธนาทะเลาะกันก่อนประสบอุบัติเหตุ หมอบีได้พูดคุยกับหมอธนาเกี่ยวกับเรื่องนี้ หมอธนายอมรับว่าเขานอกใจหมอนก เขาคิดว่าหมอนกยังคงแค้นเขาอยู่ ถึงดลใจให้หมอบีรู้เรื่องทั้งหมด เขาบอกกับหมอบีว่า ทีแรก เขาคิดว่าหมอนกจะยอมรับในตัวหมอบี เพราะคิดว่าเธอมีอะไรบางอย่างเหมือนกับหมอนก แต่นี่หมอนกคงไม่ยอม หมอนกคงไม่อยากให้เขาเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น และฉากสุดท้ายนะคะ ฉากที่ 11 เป็นฉากเฉลยปมเรื่องที่ทำให้เราเห็นแนวคิดหลักเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจน ก็คือ ฉากที่หมอธนากินยาฆ่าตัวตาย ในขณะที่สติเหลือน้อยลงเต็มที เขาเห็นหมอนก เขาบอกหมอนกว่าเขากำลังจะไปอยู่กับเธอ เหมือนกับที่เขาเคยบอกกับเธอว่าไปไหนเขาไปด้วย แต่หมอนกก็ได้บอกกับหมอธนาว่า เขาไปกับเธอไม่ได้ เธอต้องไปแล้ว แต่ชีวิตเขาต้องไปต่อ เธออยากให้เขาเดินต่อกับหมอบี เขาจะไปไหนก็ได้ ขอแค่ใจเขามีความสุข หมอธนาได้ฟังหมอนกพูด เขากลับไม่เข้าใจ เขาจึงถามหมอนกว่า แล้วทำไม เธอยังวนเวียนอยู่รอบๆตัวเขา เธอยังอยู่ใกล้ๆเขาตลอดเวลา หมอนกจึงบอกให้เขาลองทบทวนดูดีๆ ว่าทำไมเธอถึงยังอยู่รอบๆตัวเขา ไม่ไปไหน หมอธนาจึงได้รู้ว่าการที่เขากล่าวคำพูดขอให้หมอนกกลับมาอยู่กับเขา ขอให้หมอนก กลับมาเคียงข้างเขามีชีวิตอยู่เพื่อเขา การนำช่อกุหลาบไปวางที่เดิม สั่งกาแฟ2แก้ว ไปร้านเดิมทุกปี ไปหาหมอนกที่ห้องอาจารย์ใหญ่ ทุกสิ่งที่เขาทำเป็นสาเหตุที่ทำให้หมอนกยังไม่ไปไหน เธอบอกเขาว่า เธอพยายามบอกเขาแล้ว แต่เขาไม่เห็น เขาสัมผัสไม่ได้ เมื่อรู้ว่าเป็นเพราะตัวเขาเอง หมอธนาจึงได้บอกกับหมอนกว่า เขาขอโทษ เขาขอโทษ หมอนกได้บอกให้เขาอย่าโทษตัวเอง เพราะว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว เขาดูแลเธอดีที่สุดแล้ว หมอธนาพูดอย่างรู้สึกผิดกับเธอว่า เขาไม่คิดเลยว่าความรักของเขาจะทำให้เธอมีความทุกข์ หมอนกจึงได้บอกไปว่า ความรักทำให้เรามีความสุข แต่เราทรมานเพราะความคิดถึงต่างหาก เรายังรักกันเท่าเดิม แต่เราคิดถึงใจกันน้อยลง ซึ่งจากทั้งหมดที่เราเล่ามาจนถึงตอนนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าจิตใจที่ไม่ยอมปล่อยวางของคนที่สูญเสียคนรักไปอย่างหมอธนาทำให้หมอนกไปไหนไม่ได้ ซึ่งการไม่ปล่อยวางนี้ ถ้าจะเปรียบก็คงจะเป็นกรงที่หมอธนาสร้างเอาไว้ขังหมอนก ไม่ให้ไปในที่ที่ควร ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการวิจารณ์ภาพยนตร์เรื่อง I Miss You เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับความทุกข์ หวังว่าผู้ฟังทุกท่านจะชอบนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ